สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้ก็จะมีแนวทางต่องวดของคุณยายราตรีนะคะ พี่น้อง คุณยายราตรีเพิ่นให้โค้งสุดท้าย เข้าที่หกศูนย์เป็นตัวกลับนะคะ มันออกเป็นตัวกลับกับศูนย์หกก็ถือว่าเข้านะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ เพิ่นเลยว่าเพิ่นเพิ่นฝันแล้วค่ะ เพิ่นฝันได้ในคืนในมื้อคืนนี้คืนวันที่สองนะคะ เพิ่นฝันต่องวดเลยค่ะพี่น้อง กะมี เอฟ ซี นะคะ ของคุณยายนะคะ เพิ่นกะมี เอฟ ซี มาแล้วนะคะ เอฟ ซี โอนเงินมาให้ฝากเงินมาให้นะคะ ร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่น้อง เพิ่นมี เอฟ ซี แล้วเด้อผู้ใดถือนำคุณยายแน่นอค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยาย
สวัสดีค่ะ
เพราะว่าคุณยายก็อยู่กับหนีเนาะค่ะก็เลย อ่า เข้าหาคุณยายเลยนะคะ คุณยายได้จักหน่อยบอซื้อจักหน่อยบอ
บ่ได้แล้วยายบ่ซื้อ
<laughs> ยายบ่มีเงินซื้อแม่นบ่
จักสิเอาเงินไสมาซื้อเนาะก็มีแต่เงินเดือนก็พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินคันเราสิซื้อก็ห่ามันบ่ถูกก็สิมีแนวซื้อกิน
อืม ค่ะ
ซั่วฮอดเดือนรุนมันก็หมดไปแล้วเงินเดือนก็ได้ก็เจ็ดร้อยหนึ่ง
อื ม เออก็พอดีล่ะ มีผู้ถือนำคุณยายอยู่
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นถือบ่หลายดอก
ก็เลยบ่กล้าซื้อ
เออ เพิ่นเลยโอนเงินมาให้ เพิ่นเลยให้เอามาให้เงินนะคะ มีผู้ถือนำชื่อว่านุ่งเหย้านะคะ พี่น้อง คุณนุ่งเหย้านะคะ ฝากมาให้ร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่น้อง เอาคุณยายมี เอฟ ซี แล้วเด้อ มอบให้คุณยายนะคะร้อยห้าสิบบาท ถึงมือคุณยายแล้วนะคะ นี่ค่ะ ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถึงมือคุณยายแล้วนะคะ
ร้อยหนึ่งอ้วนนะ
คุณนงเย้านะคะ เอาคุณยายโชว์แล้วกะอ่าขอบคุณเพิ่นนำแน่เอาขึ้นอีก
อ๋อ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี เอ้ย โอนเงินมาให้ ให้โชคโชคหมานๆอีกเด้อ
ค่ะ อืมงวดหน้าเอาใหม่
งวดหน้าเอาใหม่
เพราะว่าได้แล้วแม่นบ่คุณยาย
กับฝันได้แล้วล่ะ
อืม
ก็จักสิแม่นรึบ่แม่น
อืมแม่นบ่แม่นมันก็เป็นแนวทางคือเก่านั่นล่ะแต่งวดบางหันก็ยังเข้าเนาะ งวดต่อไปนี่ก็ต้องเข้าอีก ว่าฝันต่องวดแต่เก่าแม่นอยู่ดิ
ฝันต่องวดอยู่ ฝันแล้วก็แม่นลุกขึ้นเลยล่ะยามมื้อเช้า
อืม อันที่ฝัน เอาเอาแตงวดก่อนก่อนคุณยายที่ตีหกศูนย์นี่ฝันว่าจังไดหกศูนย์ศูนย์หกนี่
อัน อันที่หกศูนย์น่ะ ฝันว่าจกเอาปลาอยู่รูปลาดุก
ค่ะ
จกเอาปลาดุกอยู่รูรูก็บ่เลิกดอกรูก็พอขาพอพอหลมมือพอนี่ล่ะ
ค่ะ อันนี้คืองวดวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมาเด้อพี่น้อง
จก อันนี้ว่ามันที่หนึ่งอันนี้อันสิทวนอันเก่า
ค่ะทวนเหมือนเก่า
จกเอาปลาดุกได้ปลาดุกขึ้นมาตัวหนึ่งก็เลยอันบัดนี้สองตัวหนึ่งของบ่ได้อยู่ในรูก็เลยจับเอาสองตัวอีกบ่อยู่ในรูปลาดุกน่ะจับเอาบ่ก็บ่ฝันหลายดอกก็ฝันจั่งซั้นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเลยมาตีขึ้นว่ารูสิเป็นศูนย์
ค่ะ
ปลาดุกมันเป็นหกน่ะตามแต่เก่ามันก็ก็จะตีหกศูนย์ตีก็ตีแปดศูนย์
จ้ะ จ้ะ ค่ะ
ก็เลยมาตีมือห้านิ้วปลาดุกเป็นหกก็เลยมาตีห้าหกอีกไปจั่งซั้นล่ะ
ค่ะ
ตีไป
ปลากับแปดกับมีแปดหกนำนะคะ กับแปดสามนะคะบริกบ้านดอกแปดสามของคุณยายนี่ถึงกับตีปลาใส่น้ำเนาะ
ปลาปลาสามตัว
อืม ก็เลยตีใส่ อ่าก็เลยเป็นเข่าของคุณยายที่ศูนย์หกนะคะ
อืม มันก็มาออกศูนย์หกแต่ว่าพี่น้องกลับบ่น้อถือบ่น้อ
จ้ะ <laughs> ต้องกลับนะคะซื้อเลขเนาะซื้อเลขบ่กลับมันก็จะตับแตกมันว่าเอาบานนี้ค่ะ
อืม
เป็นงวดวันที่สิบหกกันยายนหกเจ็ดเด้อบานนี้คุณยายสิให้ความฝันทางช่องว่าจังไดคะ
มัน
ว่า
บัดนี้ก็ฝันว่าอั่นมีไก่สองตัวก็มีไก่อีหลีอยู่เรือนสองตัวไก่ตีหลานล่ะสองตัวไก่เถิก
ค่ะ
ยายเลยคิดว่าเอ้าเฮ็ดใดสิจับไก่สองตัวนี้ได้น้อสิเอามาฆ่าว่าซั้นว่า
ค่ะ
พอดีหาไปหามาเลยเห็นหมอบอยู่สองตัวเลยไปจับเอาทั้งสองตัวจับได้ทั้งสองตัวบัดนี้เลยว่าสิฆ่าตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวนี้สิปล่อยไว้ให้เขาทำพันธุ์ว่าซั้นว่า
อ๋อ
ก็เลยสิฆ่าตัวเดียว
ค่ะ อืม
นั่นล่ะก็ฝันส่ำนั้นล่ะ
ได้ขาบ่ค่ะบัดนี้
ได้ฆ่าตัวหนึ่งฆ่าตัวน้อยตัวใหญ่ตัวจงถ้าเขาทำพันธุ์ว่าซั้นว่า
ขาตัวหนึ่ง อืม
ฆ่าตัวน้อย
มีไก่อยู่สองตัว
ไก่สองตัว
อืม ไก่คุณยายตียังไงค่ะ
ไก่ก็เก้าเท่านั้นแหล้ว
คุณยายตี
ก็สิตีเก้าหนึ่งเก้าสองไปเท่านั้นตั่วเนาะไก่สองตัวแต่ว่าตัวหนึ่งปล่อยไปที่ฆ่าตัวเดียว
อืม
ตีฆ่าตัวหนึ่งก็สิไก่เป็นเก้าเนาะเก้าหนึ่ง
ค่ะ
เมื่อสิเจจับเอานั่งก็จับมันก็เป็นเจ็ดเนาะจับมันก็เป็นเจ็ดก็สิเป็นเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าสองไปจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ตีไปจั่งซี้เท่านั้นล่ะ
อืม ก็บ่ฝันบ่ฝันหลายเนาะงวดนี้
ฝันบ่หลายดอก ฝันบ่หลายฝันสั้นสั้น
หรือว่า หรือว่า เอฟ ซี สิตีเอาก็ตีเอาค่ะ พี่น้อง คุณยายก็
ฝันแล้วหูเมียขึ้นยามมื้อเช้าก็แม่นลุกเลยเอ้า
อืม
ฝันตั่วซั้นเดะว่า
แสดงว่าฝันขอนสิแจ้ง
ฝันขอนขี้แกล้ง
แต่ว่าไก่อยู่เฮียนก็มีสองตัวอีหลี
ไก่อยู่เรือนอีหลีก็จับเอาไก่อยู่เรือนล่ะสิฆ่า
อืมก็บ่อันนั่นบ่ได้คิดหยังมีหังหังฝัน
อืม อืม
อืม
ก็ไก่อยู่เรือนล่ะไก่ตีเขา
จ้ะ จับกะเจ็ดว่าติเอาพี่น้องยายกับฝันซำนี้
อืม
นะคะ พี่น้องจะตีว่าจังไดกะตีคือคุณยายล่ะค่ะ
พี่น้องก็ตีเอาตั่วสิตีคือกันบ่
อืม เอฟ ซี จะตีคือคุณยายบ่กะคุณยายกะตีเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าสองเนาะค่ะเนาะอ่า
ก็ตีจั่งซั้นล่ะ จับก็เลยตีเจ็ดนะ เลยเอาเจ็ดมาใส่นะ ไก่มันก็ตีง่ายเนาะ
อืม
ไก่ก็เก้าเนาะ
จ้ะ
ฆ่าตัวหนึ่งก็เป็นหนึ่ง
หรือว่าเฮาวี่เออหรือว่าเฮาเอาตัวหนึ่งปล่อยตัวหนึ่งแล้วมันสิบ่มีหนึ่ง
ก็บ่รู้คือกันฆ่าตัวหนึ่งแต่ว่าตัวหนึ่งปล่อยไป
อืม
มันสิบ่มีสองว่าจั่งซี้เปียง
มันสิบ่มี มันจะเป็นเก้าศูนย์บ่
จัก บ่อนหั้นก็ได้
แอดจะกันให้เด้อค่ะ กันเก้าศูนย์เด้อแอดแอดสงสัยว่าเพิ่นเอาไปตัวหนึ่งแล้ว เพิ่นขาไหมเอามาขาไหมมันตายไหม
ตัว ตัว ตัวหนึ่งปล่อย
อืมตัวหนึ่งปล่อย
ตัวหนึ่งฆ่า
มาขามันตายก็จะเป็นเก้าศูนย์เอาบัดนี้ก็จะขอสรุปเลขเด้อขอขอบคุณคุณยายราตรีนะคะที่ให้ความฝันต่องวดนะคะขอขอบคุณคุณยายเด้อขอบคุณให้พรเพิ่นนำแน่
ให้ถูก ให้โชคโชคมั่นหมานเด้อ ให้ถูกหลายหลาย
งวด วันที่สิบหกกันยายน
วันที่สิบหกกันยาน่ะ ให้โชคให้หมาน
หกเจ็ด ค่ะพี่น้องอ้าว
ให้เฮงเฮง
ค่ะก็ขอบคุณคุณยายที่ให้แนวทางทางช่องคือกันค่ะเพราะว่าคุณยายเป็นนางเอกของช่องมาถูกติดต่อกันเป็นสามงวดสี่งวดกะจังหลุด
ก็จั่งซั้นล่ะ ฝันก็ตีเอา
อืม
ยายตีให้ก็ตีจั่งซั้นล่ะ
อ้าวบัดนี้ก็จะขอสรุปนะคะเลขของคุณยายในงวดวันที่สิบหกกันยายนหกเจ็ดฝันต่องวดคุณยายราตรีนะคะเพิ่นก็ฝันว่าเพิ่นมีไก่สองโตอยู่บ้านเพิ่นก็จับไปขาจับขาโตหนึ่งโตหนึ่งปล่อยให้ทำพันธุ์ว่าสั่นเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยตีเจ็ดเก้าหนึ่งพี่น้องเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าสองนะคะเพราะว่าเริ่มแรกมันมีไก่สองตัวนะคะก็เลยแยกแยะให้ก็เป็นเก้าหนึ่งที่กลับหัวให้น้ำเด้อค่ะเก้าก็เป็นหกได้นะคะก็เลยกลับหัวเป็นหกหนึ่งนะคะก็เลยแยกแยะให้ก็เป็นเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าเก้าสองค่ะพี่น้องเข้าก็เลยกลับหัวกลับหางให้อย่างดีแอดก็เลยกันให้เก้าศูนย์นะคะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นว่าไก่เอามาขาตัวหนึ่งกระเทียไก่ตายก็เลยเอาเป็นเก้าศูนย์ไว้นำนะคะเออเอาก็กลับหัวให้อย่างดีแล้วนะคะที่จริงเลขเพิ่นก็มีอยู่สามหางนะคะ คลิปนี้ก็เลยสรุปตัวเลขของคุณยายนะคะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องน้อยๆของสงกรานต์คือเก่าล่ะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เฮ็ดคลิปหรือว่าหาตัวเลขเด็ดๆมาให้พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าค่ะมื้อนี้ก็ขอให้มีโชคมีชัยในงวดวันที่ สิบหก กันยายน หกเจ็ด นะคะ
ให้โชคให้หมานเด้อ ให้โชคให้หมานให้เฮงๆเด้อวันที่สิบหกกันยายน
ค่ะ
<laughs> ให้ได้หลายๆให้ได้ยายได้ซื้อขนมกินนำแหน่
อ่าค่ะ จ้าแล้วก็ อย่าลืมยาย
คันใดอย่าลืมยาย
<laughs> ค่ะ
ยายบ่มีหยังดอกมีแต่เงินเดือนเท่านั้น
ค่ะ
พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินบ่กล้าซื้อฮอดเลขพู้นล่ะบ่มีคันสิซื้อหาบ่ถูกย้านบ่มีเงินซื้อกิน
ค่ะ ค่ะ
ยายก็สิจั่งซั้นล่ะบ่ซื้อดอกมีแต่ฝันแล้วก็
ค่ะ
บอกผู้อื่นซื้อนั่นล่ะ <laughs> หั้นล่ะให้โชคให้หมาน
จ้า อ่า ค่ะอ่าจังสั่นล่ะค่ะ คุณยายก็ได้กินแต่เงินเดือนผู้เฒ่าก็บ่พอกินนะคะก็ผู้ใดถือนำคุณยายอยากทำบุญก็จังทักแอดมาทักมาหาแอดใดนะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์ก็จะให้เพิ่นคือเก่าคือวังหนึ่งหันค่ะให้ไปแล้วนะคะร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ชื่อว่านุ่งเย้านะคะ เพิ่นโอนมาให้นะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละค่ะเอาคลิปนี้ก็ขอจบคลิปซ้ำนี้นะคะ ขอเป็นฝากเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ